สวัสดีครับญาติธรรม ทั้งใน Facebook และใน YouTube วันนี้ก็เป็นอีกวาระหนึ่งที่ได้มาเจอกันเป็นคลิปวิดีโอ ที่จะได้พูดธรรมะให้ฟังกัน วันนี้เป็นวันที่ 20 มิถุนายน 2563 วันนี้อาจารย์จะมาพูด ธรรมะในเรื่อง เพราะเชื่อความคิด จึงหลงผิดว่าสมมุติมีอยู่จริง อย่างที่บอกไว้แล้วใน คลิปก่อนๆที่บอกว่าความคิด สร้างสมมุติขึ้นมา เป็นภาษาเพื่อจะมาใช้สื่อสารกัน ทั้งภาษาพูดและภาษาเขียน ความคิดที่สร้างภาษาขึ้นมา เรียกว่าเป็นภาษาสมมุติ เป็น ชื่อสิ่งต่างๆให้ค่าตั้งชื่อไว้ ว่าสิ่งนั้นคือสิ่งนี้แม้แต่ร่างกายตัวตนของ คนสัตว์เนี่ย ซึ่งไม่ได้มีอยู่จริงก่อน ก็ตั้งชื่อเรียกว่านี่มนุษย์นี่คนนี่สัตว์นี่สิ่งของต่างๆด้วยภาษาสมมุติ ที่ความคิดคิดสร้างขึ้นมา โดยสภาวะจริงๆแล้ว เป็นธรรมชาติที่ไร้จากสมมุติ หากเราไม่คิดและไม่พูด มันก็ไม่มี สิ่งต่างๆเกิดขึ้น เป็นสักแต่ว่าสภาพธรรม ปรากฏ ให้รับรู้ ทางตาหูจมูกลิ้นกาย และนึกคิดทางใจ แต่เมื่อ พูดออกมานี้ก็เป็นภาษาสมมุติแล้วนะครับ แต่อาจารย์จะแสดงจะพูดก็ต้องใช้ ภาษา มาพูดมาแสดงถึงจะเข้าใจกันได้ ถ้าไม่ใช้ภาษาสมมุติมาพูดมาแสดงก็ไม่เข้าใจกัน เพราะฉะนั้น ภาษาสมมุติเนี่ย ก็มีทั้ง คุณ และทั้งโทษ คุณก็คือว่าเราสามารถเอามาพูดมาคุยสื่อสารกันเข้าใจกันได้ และเอามาแสดงธรรมเพื่อให้ถึงธรรมอันบริสุทธิ์ได้ แต่ที่ว่าเป็นโทษนั้นก็ไม่ใช่ภาษานี้เป็นโทษหรอก ที่เป็นโทษก็คือ เมื่อไปยึดเอา ภาษาสมมุติว่ามีอยู่จริงๆนั่นแหละอันนี้คือความเป็นโทษทำให้เราต้องเกิดตายเวียนว่ายอยู่ในวัฏสงสารเพราะเราไปยึดถือ มีเราไปยึดถือสิ่งต่างๆว่ามีอยู่จริง ซึ่งอันนี้เดี๋ยวอาจารย์จะแสดง ให้ได้รับรู้กันนะครับ วันนี้เรามาดูว่าเอ๊ะเป็นยังไง หลงเชื่อความคิดแล้วจึงหลงผิดว่าสมมุติมีอยู่จริงทีนี้จะยกตัวอย่างนี้นะครับ เมื่อ ท่านเห็นอันนี้ นะอันนี้ ซึ่งอันนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้อย่างที่บอกแล้วว่า เมื่อจิตรับรู้สัมผัสทางตาก็สักแต่ว่าเห็นเป็นสี เป็นรูปทรง สีคำว่าสีก็สมมุติเรียกขึ้นมานี่อันนี้สีดำก็เรียกขึ้นมานะแต่เราพอเห็นอันนี้ปั๊บ นะ ในความคิดก็จะเกิดอันนี้ขึ้นมา นี่เป็นภาษาสมมุติ แวบขึ้นมาทางความคิดว่าอันนี้คือกรรไกรนะ เป็นภาษาอย่างนี้ขึ้นมาเพื่อจะมาพูด หรือว่าแค่คิดว่าจะเอาไปใช้งานจะเรียกกันว่า หยิบกรรไกรมาหน่อยนี่กรรไกรนะ นี่ก็ คืออันนี้ที่ปรากฏขึ้นมาทางหัวในความคิดนะ แต่ทีนี้ถ้าเผื่อว่า เราพูดคำนี้ก่อน พูดคำนี้ก่อน คำว่ากรรไกรหรือเขียนคำว่ากรรไกร ในความคิดก็จะปรากฏสิ่งนี้ขึ้นมา เป็นภาพเป็นมโนภาพนี่ความคิดมันสร้างมโนภาพขึ้นมา อันนี้แหละที่เรียกว่าความคิดปรุงแต่ง นะ คือมันปรุงและแต่งขึ้นมาเป็นรูปแบบนี้ แล้วมันปรุงแล้วแต่งขึ้นมาเป็นภาษานี้ นี่คือความคิด แล้วมันสลับกัน เพราะว่า อันนี้เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นแล้วก็ เรียกชื่อให้ค่าว่าคือกรรไกร นะก็มนุษย์ก็จำไว้ว่า อันนี้มันเหมือนมารวมกันอย่างนี้นี่มันผูกรวมกันนี้ นะทั้งภาษาและก็ทั้งตัวสิ่งนี้ทีนี้เราก็เชื่อว่า ไอ้สิ่งนี้ที่ตาไปรับรู้ จิตรับรู้ทางตาเนี่ยเป็นกรรไกรจริงๆนี่แหละคือเราเชื่อ ความคิด ที่คิดภาษาอันนี้ขึ้นมา แล้วไปสวมทับสิ่งนี้ ว่านี่คือกรรไกรทีนี้เราก็เชื่อความคิดที่คิดและจำไว้เป็นสัญญาก็เรียกสัญญาของจิต เนี่ยเรียกว่า เป็นขันธ์อันหนึ่งสัญญาขันธ์ จำไว้ ว่าถ้าสัมผัสรับรู้อันนี้ปุ๊บ เห็นแบบนี้รูปร่างลักษณะ อันนี้ก็คือกรรไกร นั่นแหละเราเชื่อแล้วในความคิด ที่คิดว่า ตั้งชื่อว่าอันนี้คือกรรไกรแล้วก็จำไว้ นะคิดเป็นภาษาอย่างนี้เลยนะนี่ ภาษาที่เราเขียนเป็นตัวตัวแล้วมาเป็นประโยคนี้ก็คือกรรไกรใช่ไหมแล้วก็จำไว้ แล้วคุ้นเคยกับคำนี้ แนบเนียนแนบแน่นนี่เรียกว่ายึดถือเข้าไปแล้ว จำอันนี้ไว้อย่างเหนียวแน่นนี้ว่าอันนี้คือกรรไกรเนี่ยนี่คือยึดถือเข้าไปแล้ว จำที่ความคิดเขา ให้ค่าขึ้นมาซึ่งสิ่งที่ให้ค่าขึ้นมาเนี้ย คำว่ากรรไกรเนี้ย มันมีอยู่จริงไหมมันเป็นความคิด และเป็นสัญลักษณ์ภาษาถ้าไม่เขียนมันก็แค่ความจำ ความจำที่มันไม่รู้อยู่ตรงไหน นะมันไม่รู้อยู่ตรงไหนแต่เมื่อพอเห็นปั๊บมันก็หยิบเอาความจำนั้นขึ้นมา ในความคิด บูบขึ้นมาว่าอ๋อ เห็นมันดึงความจำความคิดดึงความจำขึ้นมาบูบขึ้นมา นี่กรรไกร นะนี่คือกรรไกร แล้วก็เชื่ออยู่ว่าเชื่ออยู่ดังนั้นว่านี่เป็นกรรไกรนะ แต่ถ้าเพียงใช้งานมันก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าเราเชื่อสนิทใจไปแล้ว ไอ้นี้เป็นแค่ตัวอย่างอันหนึ่ง แต่ถ้าร่างกายมนุษย์คนตัวตนเราเขานี่ที่เราเชื่อว่ามันมีอยู่จริงไอ้นี่คือเรื่องยากเรื่องหนัก นะ ที่ทำให้เกิดทุกข์และสุข แต่อาจารย์จะยกตัวอย่างสิ่งเล็กๆอันนี้ก่อน นะ อันนี้คือแต่ละอย่างก็คือเรียกว่าสมมุติเป็นอย่างๆทีนี้เราสมมุติเป็นเรื่องราว กรรไกรเนี่ย เมื่อ เอามาทำอย่างนี้ เมื่อทำอย่างนี้ เมื่อทำอย่างนี้สมมุติว่าเรียกกรรไกรทำอย่างนี้เรียกว่าสมมุติเรียกว่าตัดนะแต่นี้เรียกว่าตัด เรียกว่าตัดเรียกว่าตัดนะ อย่างนี้อย่างนี้เรียกว่าตัด อันนี้เรียกว่าผมสมมุติเรียกว่าผมนะอันนี้สมมุติเรียกว่าผม อันนี้สมมุติเรียกว่าผม นะถ้าเราเอากรรไกรไปทำอย่างนี้ เรียกว่าตัดผมนะ สมมุติเรียกกรรไกร สมมุติเรียกว่าผมแล้วเอากรรไกรมาทำอย่างนี้ทำอย่างนี้เรียกว่าตัดผม เห็นไหมนี่เป็นเรื่องราวแล้วนะเป็นเรื่องราวแล้วสมมุติเรียกว่ากรรไกรซึ่งเราเชื่อว่ามีจริงสมมุติเรียกว่าผมก็เชื่อว่ามีจริงความคิดบอกว่านี่คือผมก็เชื่อว่ามีจริง อาการ อย่างนี้อย่างนี้ เราเรียกว่าเราเชื่อตามความคิดว่าคือตัด คือตัดคือตัดผมเห็นไหมกรรไกรตัดผม ว่ามีอยู่จริงๆนะ นี่ เห็นไหมความคิดสร้างเป็นเรื่องราว ความคิดสร้างเป็นเรื่องราวแล้วและเราเชื่อความคิดไปตามสมมุติเป็นเรื่องราวนั้นๆว่า มีอยู่จริงๆ แต่ไอ้สภาพธรรมที่มันเป็นอยู่ที่อันนี้อันนี้อันนี้สิ่งนี้แล้วทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ทำอย่างนี้อย่างนี้ มันไม่มีเรื่องราวตามความคิด สักแต่ว่าสิ่งที่ถูกจิตรู้นี้มันเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงอยู่เคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงอยู่โดยไม่สามารถที่จะตั้งอยู่ได้เลย มันเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงแล้วก็ดับแล้วเมื่อกี้ที่อาจารย์ทำอย่างนี้เนี่ยทำปั๊บแล้วไงนะมันก็ดับไปแล้ว มันเปลี่ยนแปลงไปแล้ว มันร้ายซึ่งตัวเราด้วย เพราะมันเป็นสภาพธรรมที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ และดับไปของมันเอง ยกตัวอย่าง สมมติว่า คุณนิกร ยกตัวอย่างว่ามี คุณนิกรอยู่จริงๆเพราะว่า เราต้องเชื่อแบบนี้ไปก่อนเอาภาษามาพูดสมมุติ จะไปตัดผมที่ร้านตัดผม นี่เป็นเรื่องราว คุณนิกรเดินเข้าไปร้านตัดผมช่างก็ถามว่า จะตัดผมทรงอะไรคุณนิกรบอกว่าจะตัดทรงรองทรง เอาละ ก็นั่งเก้าอี้เห็นไหมเก้าอี้ก็สมมุติว่าเป็นเก้าอี้คุณนิกรนี่ก็เป็นสมมุติอันหนึ่งที่เราเรียกชื่อซึ่งเป็นตัวตนเราเขาแล้วก็ไปนั่งบนเก้าอี้เสร็จช่างก็เอาผ้ามาคลุม ที่ไหล่ หนีบเรียบร้อย เสร็จแล้วช่างก็ เอากรรไกรแบตเตอเลี่ยน นะถ้าผมยาวก็กรรไกรมาก่อน มาถึงก็ตัดจากข้างๆตัดจากข้างบนตัดข้างล่างนะ ตัดสั้นไปสั้นไปเรื่อยๆสั้นไปเรื่อยๆจากสมมติจากยาวอย่างนี้ก็ตัดให้สั้น ก็แบตเตอเลี่ยนมาตัดข้างหลังอีกทีหนึ่งที่คอ นะช่างก็ทำตัด ใหญ่เลยภาพที่เราเห็นที่จินตนาการที่อาจารย์พูดเนี่ยเราก็จะเห็นว่า มีคุณนิกรไปนั่งบนเก้าอี้ ส่องกระจกอยู่ข้างหน้าช่างยืนอยู่ข้างหลัง แล้วกำลังตัดผมอยู่ เป็น เรื่องราว ถ้าเราเอา ปากมาพูดตามความคิดที่คิดมาตามสมมุติพูดตามเรื่องราวนั้นก็บอก เราก็จะเข้าใจและเชื่อตามที่อาจารย์พูดเมื่อกี้ว่ามีคุณนิกรไปตัดผมทรงรองทรงที่ร้านตัดผมมีช่างกำลังตัดอยู่ นั่งบนเก้าอี้ตัดผม แต่ ภาพที่เราเห็นตามความจริงโดยไม่คิดและไม่พูดเลยอันนั้น มันไม่ใช่เรื่องราวที่เราคิดและเราพูดเลยมันคนละอย่างละ คนละเรื่องเลยสิ่งที่เราคิดและพูด ไม่ได้มีอยู่จริงเลยเป็นแค่ความคิดและคำพูดที่หายไปแล้วแต่สภาพธรรมที่เกิดขึ้นอยู่นั้นคือสิ่งที่ถูกจิตรู้นั้นเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลง จบ แวบเดียวอะไรก็ไม่รู้ บูบ้าบูบ้าผ่านไปเลย นั่นคือสภาพธรรมที่แท้จริง ที่เป็นไตรลักษณ์เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เปลี่ยนแปลงตั้งอยู่ไม่ได้และร้ายตัวตน อันนี้ท่านเข้าใจไหมครับ แยกกัน ความคิดที่ปรุงเป็นเรื่องราวว่าคุณนิกรไปตัดผมที่ร้านทรงรองทรงนั่งเก้าอี้ช่างกำลังตัด ภายในครึ่งชั่วโมงแล้วก็ตัดเสร็จจ่ายตังค์เรียบร้อย100 บาท กลับมา เรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อเราเอาปากไปพูด จากความคิดที่คิดปรุงขึ้นมาตามภาษาสมมุติที่ให้ค่าว่า นี่คือกรรไกรนั่นคือช่างตัดผมนั่นคือเก้าอี้นะ นั่นคือแบตเตอเลี่ยนและนั่นคือช่างกำลังตัดผมอยู่ เสร็จตัดเสร็จแล้วนี่คือเงินจ่ายตังค์100 บาท ซึ่ง คำพูดทั้งหลายที่ให้ค่าสิ่งต่างๆที่อาจารย์บอกแล้วสิ่งนั้นคือสมมุติซึ่งไม่ได้มีอยู่จริง นะ มันเป็นสองด้านอยู่เห็นไหม แต่สภาพธรรมที่เกิดขึ้นนั้น เกิดขึ้นเคลื่อนไหวดับไปสิ่งที่ถูกจิตรู้ทางตานั้น เป็นสภาพธรรมที่ เกิดขึ้น และเปลี่ยนแปลงตั้งอยู่ไม่ได้ ไร้ตัวตนเป็นไตรลักษณ์ นั่นคือสภาพธรรม ที่จิตเข้าไปรับรู้เฉยๆอย่างนั้น ไม่มีตัวตนคุณนิกรไปตัดผม ไม่มีช่างตัดผม ไม่มีกรรไกรไม่มีเก้าอี้ไม่มีเงิน100 บาทที่จ่ายเรื่องพวกนั้นมันไม่มี มีแต่สภาวธรรมที่เกิดแบบและกลับเปลี่ยนหายไปหมดแล้ว ถ้าท่านเข้าใจสิ่งนี้ได้ สิ่งเรื่องที่อาจารย์กำลังพูดได้ท่านจะเห็นสภาวธรรม ที่ปราศจากความคิดและปราศจากสมมุติ แต่เมื่อท่านเชื่อความคิดไปตามสมมุติ ท่านก็จะเข้าใจผิดหลงผิดว่า สิ่งต่างๆเรื่องราวนั้นมีอยู่จริงๆเกิดขึ้นจริง มีตัวตนเราเขาจริงและมีสิ่งนั้นที่ทำจริงๆเอาสภาพธรรมที่ ไร้สมมุติไร้ตัวตนนั้นมาผูกรวมกับสมมุติซึ่งเป็นตัวตนแล้วมีอยู่จริง ซึ่งสภาพธรรมนั้นตั้งอยู่ไม่ได้หายไปแล้ว เพียงแวบหนึ่งที่จิตรับรู้ทางตาแล้วก็จบขณะขณะขณะหนึ่ง ถ้าท่านเข้าใจอย่างนี้ท่านจะเห็นสภาพธรรมว่า สภาพธรรมที่เป็นไตรลักษณ์นั้นมันแค่ขณะรับรู้แล้วมันก็จบไปผ่านไปผ่านไปผ่านไปจิตเกิดขึ้นมารับรู้แล้วก็ผ่านไปผ่านไป ร้ายเรื่องราวใดๆทั้งสิ้น ร้ายตัวตนเราเขาร้ายสิ่งต่างๆสิ่งต่างๆที่มีขึ้นเพราะความคิดสร้างเรื่องขึ้น และเราก็ไปเชื่อความคิดตามสมมุติ ที่บอกว่านี่เป็นกรรไกรและเราเชื่อแล้วนะเพราะมีภาษาบอกอย่างนี้ ภาษาบอกนี้ว่านี่คือกรรไกรเห็นไหมเรานึก พอเห็นภาพปั๊บ เห็นอันนี้ปั๊บเรานึกเป็นภาษานี้ความคิดคิดเป็นภาษานี้ขึ้นมาเลยนะแล้วเชื่อว่า อันนี้คือภาษานั้นอันเดียวกันนี่สิ่งนี้คืออันเดียวกัน นี่ยกตัวอย่างเรื่องเดียวแล้วเมื่อกี้อาจารย์ยกตัวอย่างเป็นเรื่องรวมกันว่ากรรไกรมีคนไปตัดผมซึ่งพูดเอาปากพูดว่ามีคนจริงๆนะ สภาพธรรมที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ทุกขณะนี้และดับไปนั้น ไร้ตัวตนอยู่แล้วเป็นสภาพธรรมที่ เป็นไตรลักษณ์อยู่ปกติอยู่แล้ว แต่เมื่อเราเชื่อความคิดมันจึงมีเรื่องราวจริงๆเกิดขึ้นตามความคิด นี่แหละก็เรียกว่าเป็นการยึดถือสมมุติเมื่อยึดถือสมมุติ ทุกสิ่งทุกอย่างก็มีจริงๆขึ้นมามีตัวตนจริงมีเรื่องราวต่างๆจริงและมีความสุขความทุกข์จริงๆความสุขความทุกข์นั้นความคิดก็ไปให้ค่าเอาว่านั่นคือสุขนั่นคือทุกข์ เพราะอาการของจิตที่เกิดขึ้น สภาพธรรมมีแต่อาการของจิตที่สัมผัสรับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกาย และ อาการของ จิตที่นึกคิดขึ้นทางใจ มีเพียงแค่อาการ อาการนี้ก็เป็นภาษาสมมุติเข้าไปเรียกให้ค่านะครับ เพราะสภาวะธรรมหรือสภาพธรรมที่เป็นปกติอยู่ก็คืออาการของจิต ที่สัมผัสรับรู้ได้ทางอายตนะต่างๆตาหูจมูกลิ้นกาย และนึกคิดทางใจ นึกคิดนี่ก็แวบเดียววูบเดียวเป็นแค่อาการของจิตวูบเดียว แต่เมื่อเราภาษาไปใส่ว่านี่คือความ โกรธความเกลียดความโลภความดีใจความเสียใจ วูบแบบนี้คือความ ทุกข์ความทุกข์วูบแบบนี้คือความสุข นะวูบแบบนี้คือความยินดี ซึ่งคำว่าสุขทุกข์ดีใจเสียใจยินดีนั้นเป็นภาษาสมมุติแบบนามธรรมที่อาจารย์พูดไปในคลิปก่อนโน้นแล้ว แล้วเราก็ มายึดถือในภาษาสมมุติ มันก็เลยมีจริงขึ้นมา ว่านี่คือดีใจเสียใจแต่เป็นเพียงแค่อาการนะนั่นสภาพธรรมคืออาการของจิต แค่นั้นเอง ถ้าเราอยู่กับ แค่อาการของจิตแค่นี้มันก็ไร้สมมุติ ไร้ความคิด ก็อยู่กับสภาวะธรรมแท้จริงอยู่แล้วนะสภาวะธรรมแท้จริงนั้นคือไร้ความคิดและสมมุติ ไม่มีคำพูดแต่ถ้าจะพูดก็เอาภาษาสมมุติมาซึ่ง มนุษย์คิดขึ้นแล้วก็จำไว้ บันทึกไว้ จำไว้ แล้วก็เราก็หยิบมาจากตรงไหนไม่รู้ที่จำไว้แล้วก็มาใช้งานแค่นั้น สมมุติ ให้รู้ว่าแค่ใช้งาน เมื่อยึดถือเมื่อไหร่ ก็จะมีตัวมีตนขึ้นมาทันทียึดถือในขณะที่คิดนั่นแหละพอขณะที่คิดและยึดถือนั้นคือมีตัวตนขึ้นมาแล้ว นี่แหละเมื่อเราเชื่อความคิดที่คิด ไปตามสมมุติ มันจึงมีตัวตนขึ้นมาเมื่อมีตัวตนมีตัวตนตัวเราก็มีของของเรา มีเราก็มีเขานะ มีเรามีเขามีของของเรามีของของเขา นะก็มีก็เป็น มีเป็นนั่นคือโลก ที่ยึดถือไว้ก็เรียกว่า อัตตา ยึดถือก็ อุปทานยึดถือมีตัวตนเข้าไปยึดถือทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็เป็นก็มีเรื่องราวต่างๆก็เป็นก็มีขึ้นมาเพราะความคิด คิดขึ้นสร้างขึ้น ก็เรียกว่าคิดปรุงแต่งขึ้นก็คือสร้างขึ้น นะ สร้างสรรค์ให้ค่าสิ่งต่างๆว่ามีว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ถ้าท่านเข้าใจและแยกออกได้ว่านี่เป็นความคิดสมมุติไปตาม ภาษาที่ให้ค่าขึ้นมาโอ้มันไม่ได้มีอยู่เลยเห็นไหม ที่อาจารย์พูดไปในคลิปที่แล้วว่า ปากพูดว่าเนี่ยปากพูดว่ากรรไกรกรรไกรอยู่ที่ปากมันไม่ได้อยู่ที่ตรงนี้เห็นไหม ก่อนจะมาจากปากมันก็มาจากความคิดก่อนคิดขึ้นมาเป็นภาษาสมมุติว่านี่คือกรรไกรมันไม่ได้อยู่ตรงนี้เห็นไหมมันคนละเรื่องกันเลยเหมือนกันเมื่อกี้ที่ยกตัวอย่างเป็นเรื่องราว คุณนิกรไปตัดผมมันอยู่ที่ความคิดหมด คิดและพูดมาทางปากก็อยู่ที่ปากมันไม่ได้อยู่ที่ เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นตรงนั้นตรงนั้นเป็นแค่ เหตุการณ์อะไรบางอย่าง เป็นสภาพธรรมที่จิตรู้ทางตาทางหูแล้วก็ แป๊บเดียวมันก็หายไปแล้ว มันไม่ได้ตั้งอยู่เลยมันเปลี่ยนแปลงตลอด แล้วไร้ตัวตนของแท้จริงเลยไม่มีตัวตนอะไรนะมันหายไปหมดแล้วนั่นแหละ ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ได้มีอยู่เลย ถ้าไม่เชื่อความคิดสักอย่างเดียวทุกสิ่งทุกอย่างก็ไม่มีอยู่เลย ก็จบกันแค่นี้ สำหรับธรรมะในคลิปนี้นะถ้าท่านเข้าใจได้ ก็จะ ท่านก็จะเห็นสภาพธรรม เห็นธรรมแท้ๆที่รู้อยู่ แค่รู้แค่รู้สักแต่ว่าแค่นั้นเอง นะ สำหรับวันนี้ก็สมควรแก่เวลา เดี๋ยวคลิปหน้าอาจารย์ก็จะมาแสดงธรรมให้ฟังกันต่อนะครับ วันนี้สมควรแก่เวลาแค่นี้ก็ขอสวัสดีครับ